สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกันวันนี้นะฮะ วันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ไม่มีอะไรมากครับ เนื่องจากว่า ได้รับหนังสือนะฮะ จาก ในกรณีที่มีการร้องเรียนนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของที่ทำกิน และก็กลายเป็นปัญหายืดเยื้อเรื้อรังมานานพอสมควร นะครับ เราเองก็ได้รับการประสานงาน จากท่านชัชวาลอุ่นแก้ว แล้วก็คุณเนตรนะฮะ และก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ได้มีการลงพื้นที่ไปสองครั้งนะฮะครั้งแรกไปพบกับทาง ท่าน รักษาการสำนัก สิบสี่ แล้วก็ไปพบกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะฮะท่าน เป็นคนดีมีน้ำใจอย่างยิ่งนะฮะ และครั้งที่สองก็ลงไปดูพื้นที่กันนะโดย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะฮะท่านได้นำคณะ ต่างๆได้ลงพื้นที่นะครับ และหลังจากนั้นก็ได้รับหนังสือนะฮะบันทึกข้อความ นะฮะส่งมาให้นะครับ โดยมีผังในการจัดพื้นที่ทั้ง สิบเอ็ด รายอะไรทุกอย่างเรียบร้อยคือเราบอกง่ายๆฮะแบบว่าไม่ต้องขัดคอกันนะนะ ไม่ต้องไปขัดแย้งขัดคอหรือจะไป สร้างความแตกแยกใดๆทั้งสิ้น คือทุกคนที่อยู่ที่นั้นเนี่ยนะฮะได้สิทธิ์เหมือนกัน ไม่มีใคร กลั่นแกล้งใคร เพียงแต่จัดคนให้ลงล็อกให้ได้เท่านั้นเองเสร็จแล้วก็ดำเนินการเลยครับ ดำเนินการเลยครับ นะเพราะว่าตามผังนั้นมีล็อกอยู่แล้วอันนี้สิบเอ็ดรายเป็นสิบสาม สิบสามรายอันนั้นอยู่อยู่เก่าแล้วเก้าสิบกว่ารายก็จัดล็อกมา ขยายพื้นที่มาเสร็จปุ๊บสวมพัวจบ นะ ก็เขาก็สามารถสร้างอาคารต่างๆได้ แล้วก็จะได้ ถอยออกไปจากพื้นที่ของถนนหลวง ทุกอย่างก็จบนะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แค่นั้นเอง นะ ทีนี้ที่มันเป็นปัญหาอยู่เนี่ยมันอาจจะเข้าใจกันคลาดเคลื่อน อันเก่าเราไม่พูดถึงละนะครับ ใครจะเข้าใจยังไงใครจะขัดคอกันกันยังไงใครจะอะไรนั่นเรื่องหนึ่งนะมันลิ้นกับฟันของธรรมดา หน่วยงานของรัฐก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าทำงาน ครั้งนี้เนี่ยนะฮะประสานงานกันแล้วก็เป็นไปตามนั้นทุกอย่างจบอะเราก็ไม่ได้ว่าใครไม่ได้ตำหนิใคร เพราะเราไม่ได้หวังที่จะไปทำร้ายทำลายใครนะฮะ เราเข้าไปสร้างสรรค์นะครับ เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้มีที่ทำกินตามที่เขาได้มีสิทธิเดิม ทางเจ้าหน้าที่รัฐก็สามารถบริหารจัดการได้เป็นไปอย่างดี นะฮะทางเจ้าของพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งคนไทย นะพี่น้อง มูเซอร์พี่น้องลาหูพี่น้องมงอะไรก็ตามนะ เราคือแผ่นดินไทยครับ เราไม่มีชาวเขาไม่มีชาวเรา เราเป็นชาวเดียวกันคือชาวไทย นะนั่นคือสิ่งที่ผมตอนนินจา อยากจะบอก ดังนั้นวันนี้ก็เลยมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะ แล้วก็จะให้ดูคลิปวันที่เราลงพื้นที่ร่วมกับทางท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นะท่าน รักษาการ สำนักสิบสี่และท่านคทจนะฮะผมก็เรียกไม่ค่อยถูก นะได้ได้ยืนคุยกัน ทั้งหมดนะฮะสรุปเพื่อที่จะ ให้เกิดผลดีต่อทุกๆฝ่ายนะ อย่าไปมองว่าเราจะไปหาเรื่องหาราวนู่นนี่นั่นไม่ใช่ครับถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามระบบระเบียบที่ถูกต้องเนี่ยนะไม่เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันทุกอย่างจบอะนะเราต้องการแบบนั้น และเราก็พร้อมที่จะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ ทำคอนเทนต์ให้ฟรีครับ ไม่ได้คิดตังค์นะทีมงานเต่านินจาทีมงาน เอส เอส เค เอส เอส เค ที วี นะทีมงาน ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น TikTok อะไรเนี่ยนะเราดำเนินการให้ฟรี นะเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า วันนี้เนี่ยนะฮะหลังจากที่เราได้รับบันทึกข้อความแล้วเนี่ยเรารู้สึก พอใจนะ ในการประสานงานของทุกๆหน่วยงานทุกๆคนนะครับ ถือว่าเป็นผลงานของทุกคน ไม่ใช่ผลงานของผมเต่านินจาหรอกครับเพียงแต่ว่าผมเป็นตัวแทรก นิดหน่อยเท่านั้นเองเพื่อที่ไม่ให้เรื่องมันยาว เพราะเราไปเรื่องใดก็ต้องทำเรื่องนั้น ไม่ใช่ไปเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วลามไปอีกเรื่องหนึ่งไปใหญ่ไปโตเงี้ยนะสิบปีมันก็ไม่จบนะ เพราะฉะนั้นที่มันจบก็คือเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้มันจบเป็นเรื่องๆไป สุดท้ายมันก็จะได้ดิบได้ดีต่อทุกๆฝ่ายนั่นแหละไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เนาะ ก็คงเข้าใจตามนี้นะฮะ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ตากนะฮะท่านคทจ นะฮะท่าน สำนักสิบสี่ นะคุณชัชวาลคุณเนตรแล้วก็ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวมูเซอร์ นะครับก็ขอให้ให้งานเนี้ย นะ ดำเนินการเลยได้ไหมเพราะอะไรฮะจะได้ให้เป็นของขวัญปีใหม่สองห้าหกเก้านะให้กับพี่น้องชาว ตลาดดอยมูเซอร์ตลาดเก่าทุกคน นะครับ เราหวังเป็นอย่างนั้นนะครับเราจะได้ไปสวัสดีปีใหม่สองห้าหกเก้ากับพี่น้องชาวดอยมูเซอร์ ไปดูครับว่าวันที่เราลงพื้นที่ เราได้พูดคุยอะไรกันบ้างใช่ครับ
กลุ่มเดิมเนี่ยย้ายไปอยู่ตลาดใหม่กี่ราย ถูกไหม อ่าเสร็จแล้วพอมาตอนหลังมีปัญหาแจ้งจับสิบเอ็ดรายย้อนกลับมาอีกกี่รายแล้วเอาจับที่เข้ามาอยู่อีกกี่รายนั่นไงท่านมันถึงสับสน
ก็ก็ก็
เออ
ก็อย่างที่ผมบอกคือมันก็ต้องไป
จัดระเบียบใหม่
กรรมการเออก็ต้องไปจัดระเบียบใหม่ไง
ก็ก็พูดไงก็อย่างเงี้ยมันมีอย่างทางเดียวคือจัดระเบียบใหม่
ใช่
เพราะว่าไอ้คนกลุ่มใหม่มันก็ไม่ยอม
ใช่
แต่แต่ที่ท่านก็บอกว่ามันยอมก็ยอมมันเพราะว่าไอ้พวกนี้
เออ ใช่ อืมถ้า
ก็ไม่เป็นไรก็ต้องมาก็เลยมาคุยกันใหม่
ถูก ครับ ทีนี้เราต้องดูว่าเอ้า
เออ
คุณจะเป็นกลุ่มใหม่หรือกลุ่มเก่าก็ตามเนี่ยนะถ้าคุณไม่ยอมเนี่ยถามว่าคุณมีแผงอยู่ที่โน่นไหม
เออเออ เออ
มีอ้าวแล้วทำไมต้องมีที่นี่อาจารย์กลุ่มเก่าอ้าวคุณพูดอย่างนั้นโอ้ ถูกไหมล่ะ
ก็ไม่รู้แหละต้องไปรื้อมันก็ต้องรื้อตรงนั้นแหละรื้อรื้อตรงจัดแผงใหม่
อ่า ใช่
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 เออเพราะเราไม่ต้องไปรื้อไปหรอกเอารื้อเอาแค่หกสี่มาหกสี่คือเขาจัดมาอย่างนี้แล้ว
อ่า
พอหกสี่มาจัดนี้แล้วเนี่ยเรามารื้อไอ้เราจะมาปรับกันยังไงแค่นั้นแหละ
เออ
ใช่
หกสี่ก็ไม่มีเพราะว่าเขาอ้างสิทธิ์ตรงนั้น
ใช่
เพราะว่าคนกลุ่มใหม่เขาอ้างสิทธิ์ที่เดียวกันหกสี่เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาหกสี่มาพูดไม่ได้
ครับ ไม่คนกลุ่มใหม่จะมาอ้างมาอ้างปีหกสี่เขาถามว่าคุณมาอยู่ปีไหน
ก็ไม่เป็นไรอ่ะที่เราต้องมาคุยกันนะ
ไม่ใช่จะพูดถึงว่าไง
เออ
ถ้าคนกลุ่มใหม่จะอ้างสิทธิ์อย่างนั้น ผมก็จะไปขอเขาเรียกอะไร
เออ
ทำเรื่องนะถึงระดับผู้ใหญ่เหมือนกันบอกโอเค
อืม เอางั้นดีกว่า
ขอยกเลิกแม่งทั้งหมดเลยถูกไหมเออ
เออต้องอย่างนั้นนะเพราะไม่อย่างนั้น
ผมก็จะแจ้งแจ้งความจับแม่งหมดเลย
ไม่อย่างนั้นมันก็แก้ไม่จบอ่ะอ้างไปถึงนู่นไม่ต้องอ้างแล้ว
อ่าจริงไหมท่านคืออย่างนี้นะอ่าผมแก้ปัญหาให้ง่าย
เออ
ๆ
เออ
นะครับ พรุ่งนี้ผมพาชาวบ้านเนี่ยเข้ากองปราบแจ้งความจับแม่งทั้งหมดเลยว่าบุกรุกอุทยานเพราะกูโดนจับมาแล้วอ่ะ
เออ
แล้วทำไมพวกมึงยังอยู่อ่ะ
เออ
จริงไหมจบไหม ไอ้อย่างนี้จบเลยนะ
ไม่ต้องทำกันหมดเลย
อ้าวไม่ต้องทำเลย จริงไหม อ่า
ต้องเรียกมาคุยก่อน
อ่า
ถ้าบอกไม่ยอมอ่ะ
ครับ
เออเอางั้นดีกว่าแล้วค่อยว่ากันตรงนี้ขู่กันอย่างนี้เอา
ถูกไหมไม่ใช่ครูเอาจริงนะผมอ่ะเออผมไม่ใช่ครูนะ ถูกไหม
ไม่อย่างนั้นมันไม่จบอ่ะ
ตัวที่จะแก้ปัญหาทำไม่ใช่เป็นร้อยรายท่านแค่สิบเอ็ดรายเอง
อืม
สิบเอ็ดรายคุณจัดสรรตามเนี่ยจบถูกไหมเขาก็บอกแล้วไงว่า
คือ คือไอ้ประเด็นที่พี่พูดตรงนี้เนาะไอ้ไอ้มันมันมันผมก็มาฟังอยู่เรื่องหนึ่งว่าไอ้ประเด็นที่ว่า
เออ
จับมีปัญหาสิบเอ็ดรายแล้วทำไมไปเอาของสี่รายที่มาคือตอนนั้นคือผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาถึงไปจับเอากลุ่มอีกกลุ่มนึงมาใส่
ครับ
ในพื้นที่ให้มันกลายเป็นรวมกันที่พอมติมติมันเกิดไปแล้วเนี่ย คือซึ่งตอนนั้นผมอยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้คือมารับทราบมารับมารับมารับปัญหาตรงนี้ก็คือมันมัน มันคือในฐานะที่ผมอยู่ตรงเนี้ยมันก็ต้องทำตามที่หนังสือที่เขาว่ามา
ห่างจริงๆเลยครับ
ครับ
แต่คราวนี้ในแนวทางแก้ไขปัญหาผมเห็นแล้วว่ามันมัน
ถามว่า
มันเป็นเรื่องของมันมีวิธีการเดียวที่จะทำได้ตอนนี้คือ ต้องไปถอยต้องไปถอยมติต้องไปรื้อมติว่าอย่างที่พี่บอกคือต้องขอสงวนสิทธิ์ใครที่มีแผงหรือที่เคยขายอยู่แล้วเนี่ย
อ่า
ต้องอาจจะต้อง ถอน
ครับ
เอ้ไอ้ไอ้ไอ้คำว่าเพิ่มมาแค่สามเมตรมันจะทำให้มีปัญหาไหม
ไม่งั้น เพิ่มอีกสามเมตรจะคือยังไงพี่
เขาเขาตัดเกินเมตรกว่าเขาคนสี่เมตรอ่ะ
คือตอนนี้ทุกคนคือคือเบ็ดไลน์นะแผงหน้าแผงเขาเนี่ยประมาณเมตรห้าสิบเมตรสี่สิบกว่า
เออเออเออ
คราวนี้จะถ้าขยับไปเป็นไปเป็นมันสี่เมตรสี่เมตรก็เท่ากับว่าสี่สิบก็คือเนี่ยจะพูดง่ายๆว่าทางงบพื้นที่ตรงนู้นถึงตรงเนี้ย
สี่เมตรเออ อืม
ก็ของสิบเอ็ดลายครับไอคอนหนึ่งแล้วมันก็จะเหลือเพราะเบ็ดเสร็จพื้นที่มันหกสิบกว่าเมตรเองพี่
ไม่ไอ้ตัวที่ว่างเนี่ยมันได้ด้วยไหมล่ะ
นี่ก็ทั้งหมดเนี่ยมันเนี่ยจากนู่นไปถึงเนี่ยประมาณหกสิบเมตร หกสิบห้าเมตร
ได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะ
มันก็จะเหลืออยู่ยี่สิบกว่าเมตรและไอไอที่ พวกไอ้พวกที่เก้าสิบกว่ารายมันก็จะไม่ยอม
มันมันมีกี่รายล่ะ
เก้าสิบสี่ราย
ไม่ใช่หมายความว่าตัวที่ว่าเป็นพื้นที่มันมีกี่รายพื้นที่ที่ว่าที่ว่ามันเกินมาเนี่ย
พื้นที่เกิน
มันจะไปกระทบใครอ่ะ
ก็กระทบเก้าสิบสี่รายไงคือคือจะรวมคือตรงนี้มันพอรวมนี่เก้าสิบสี่ราย
ไม่ใช่ เก้าสิบสี่รายเนี่ยมันเป็นคนเดิมหรือเปล่า
ก็ก็คือคนเดิมหรือเปล่าผมไม่รู้พี่เพราะว่าไอ้เก้าสิบสี่รายคือเป็นคนที่มาอยู่เข้ากระบวนการในที่เข้าไปอยู่ในรวมในสามกลุ่มก็คือเป็นเก้าสิบสี่รายแล้วส้มปล่อยกับกล้วยประหลดเนี่ยรวมกันเป็นเก้าสิบสี่ราย
เข้าใจถึงว่ากลุ่มเก้าสิบสี่รายเนี่ยมันมามันมาก่อนหรือทีหลังสิบเอ็ดราย
อ๋อมันคือคือคือเก้าสิบสี่รายเนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่ผมบอกกับพี่กันเมื่อกี้ว่า
อ่า
คือมันเกิดจากกลุ่มส้มปล่อยห้วยประเสริฐเนี่ยมันไปร้องพร้อมกับที่มันเกิดเหตุสิบเอ็ดราย
ครับ
ทางทางสมัยนั้นที่ผู้ว่าอะไรก็ไม่รู้ก็คือเอาไปเข้าอ่าก็ไปเข้ามติที่ประชุมว่าในเมื่อกลุ่มหนึ่งกลุ่มสอง
ยอมรับ มีปัญหา
มีปัญหาก็เอาสามกลุ่มเนี้ย
อืม
กลุ่มมารวม
มารวมกัน
แล้วก็จัด
ก็เลยจัด
ครับ
ก็เลยปัญหามันคือตรงนั้น
ให้เป็นนี่
ก็เลยก็คือถ้าไม่จัดก็
จัดแล้วก็
อ่า
อย่างที่พี่บอกถ้าไม่จัดมันก็
ล็อกกลุ่มกลุ่มใหม่ก็ล็อก
มันก็ อืม
คือคือคืออย่างนี้นะฮะ เราดูกลุ่มเดิมก่อนตั้งแต่สามกลุ่มนะกลุ่มเดิมจริงๆที่อยู่ร่วมกับสิบเอ็ดรายเนี่ยกลุ่มนั้นน่ะมันมีทั้งหมดกี่รายถูกไหม
ต้องเลือกแบบขึ้นมา
เออ ท่านท่านถ้าท่านไปย้อนหลังไปท่านดูตรงนั้น ว่า <coughs> ในกลุ่มที่อยู่กับสิบเอ็ดรายแต่เดิมเนี่ยเขามีอยู่